อี พี หนึ่ง ปกจีนตั้ง หยิบโครงเสื้อขึ้นมานะคะ เพื่อหารอบคอเสื้อก่อนนะคะ หารอบปกเสื้อเราก็ต้องใช้ โครงเสื้อที่เราจะใช้ตัดนะคะขึ้นมา ปกจีนตั้งนี่นะคะ เราจะเห็น คุ้นตากันก็คือที่เขาเอาไปใช้กับเสื้อชุดไทยจิรดาค่ะ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะคะว่าปกจีนตั้งเป็นอย่างไร ขั้นแรกนะคะ ให้เราขีดเส้นคอมาหาจุดอกค่ะ จากจุดคอเลยนะคะ ขีดมาหาจุดอก วัดตรงนี้ให้ได้หนึ่งเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ขีดมาที่จุดอก ขีดเพื่อที่เราจะปิดเกล็ดคอ หนึ่งเซนติเมตรนะคะ ต่อไปขยายคอกว้างค่ะ เริ่มที่หนึ่งเซนติเมตรนะคะ ถ้าใครไม่ชอบพอดีมากเกินไปอาจจะขยายเป็น หนึ่งจุดห้า หรือสองเซนได้นะคะ ไม่ตายตัว ทำการปิดเกล็ดคอก่อนค่ะ เสื้อตัวนี้เรายื่นเกยกระดุมไว้ที่สองเซนติเมตรนะคะ จะเห็นส่วนที่ยืดออกมาจากกลางหน้านะคะ ตรงจุดคอ และยาวลงมาตลอดลำตัว วัดคอลึกลงหนึ่งเซนติเมตรค่ะ ขีดให้ตรงก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะโค้งคอ เพื่อไม่ให้เสื้อ รูปคอเสื้อของเรา แหลมๆนะคะ เราต้องการให้เขาเป็นค่อนข้างกลม ขยายคอหลังเท่าคอหน้าค่ะ คอหน้าขยายเท่าไร คอหลังขยายเท่านั้น ในตัวอย่างขยายหนึ่งเซนติเมตร คอหลังก็หนึ่งเซนติเมตรนะคะ ลดคอลึกลงได้มาจากแบ่งครึ่งตรงที่เราขยายคอกว้างนะคะ อย่างตัวอย่างขยายคอกว้างหนึ่งเซนติเมตร ครึ่งหนึ่งก็คือ จุดห้า เซนติเมตร ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร เราก็มาลดคอค่ะ ถ้าเราขยายคอกว้างหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ตรงลดคอก็จะเป็น จุดเจ็ดห้า เซนติเมตร ตรงส่วนนี้เข้าใจนะคะ โค้งคอหลังได้เลยค่ะ วัดรอบคอค่ะ เพื่อไปสร้างปก วัดคอหน้าได้เท่าไหร่ จำ จำเอาไว้นะคะ แล้วมาวางต่อ เออเมื่อสักครู่วัดคอหลังได้เท่าไหร่ จำไว้นะคะ แล้วมาวางต่อที่วัดคอหน้านะคะ รวมกันได้เท่าไหร่ ตัวอย่างได้ สิบเก้าจุดสองห้า เซนติเมตร นะคะ รอบคอหลังกับรอบคอหน้ารวมกันได้ สิบเก้าจุดสองห้า เซนติเมตร นำจำนวนนี้นะคะไปสร้างปกค่ะ พับกระดาษนะคะ ถ้าเราไม่พับกระดาษ เราก็ต้องไปวางสันทบผ้านะคะ ถ้าเราพับกระดาษ เวลาวางเราก็วางเต็มได้เลย จากนั้นนำตัวเลขที่เราวัดได้ สิบเก้าจุดสองห้า จากตรงที่พับกระดาษนะคะ วัดเข้ามา ความสูงของปกนะคะ ใช้ สองจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ตีเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ขออนุญาตหมุนนะคะ สร้างด้านโน้นจะไม่ค่อยถนัด สันทบกระดาษเราจะอยู่ซ้ายมือแล้วนะคะ ตอนนี้ แบ่งครึ่งค่ะ ด้านหน้านะคะ ยกวัดยกขึ้นไปนะคะ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะ ตีโค้งขึ้นไปเลยค่ะ จากเส้นกลางกลางปก ปลายปกนะคะ ตรงนี้เขามันคือปลายปก วัดเข้าไปจุดเจ็ดห้าเซนติเมตร ตีเฉียงจากจุดปลายปกนะคะ ตีขึ้นไปหา ส่วนนี้ใช้ความกว้างอยู่ที่สองเซนติเมตร จะสังเกตว่าจะเล็กกว่าด้านหลังนะคะ ด้านหลังเราทำไว้ สองจุดห้า เซนติเมตร ตีโค้งเชื่อมให้หายไปค่ะ เวลาตีโค้งเชื่อมพยายามทำเส้นให้เนียนนะคะ เราจะโค้งหรือเราจะเหลี่ยมตามที่เราต้องการเลยนะคะ จากนั้นเช็ครอบคออีกครั้งหนึ่งค่ะ เกินไปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราทำเส้นโค้ง เส้นโค้งจะยาวกว่าเส้นตรง ให้เราขยับนะคะ ขยับเข้าด้านหลังนะคะ ด้านสันทบแล้วก็ขยับเข้า จากนั้นวัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้แล้วนะคะ สิบเก้าจุดสองห้า เซนติเมตร ตามที่เราวัดรอบคอมา ได้เรียบร้อยแล้วเราก็ตัดค่ะ ไม่ตายตัวนะคะ จะ มนหรือจะเหลี่ยมก็ได้ค่ะ เราจะได้ปกจีนตั้งออกมาแล้วนะคะ เมื่อเรานำไปเข้ากับเสื้อจะวางอยู่ที่ตำแหน่งกลางหน้านะคะ ตรงนี้นะคะคือช่วงเกยกระดุม เราจะวางอยู่ที่ตำแหน่งกลางหน้า ก็จะได้แบบนี้นะคะ เห็นไม่ชัดใช่ไหมคะ ลองวางบนพื้นสีเขียวดูนะคะ จะเห็นรูปคอได้ชัดขึ้น นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นรูปแบบนี้นะคะ เมื่อขึ้นกับตัวเสื้อก็จะเป็นแบบนี้ ปกจีนตั้งของเราก็เสร็จเรียบร้อย นะคะ